พระที่นั่งพุดตาลตามฝ่ายพระราชวังบวรหรือว่าวังหน้า ไม้จำหลักลายลงรักปิดทองประดับกระจกสมัยรัตนโกสินทร์ พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ พระที่นั่งพุดตาลพระราชยานเสด็จในกระบวนพยุหยาตรา สันนิษฐานว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระราชทานแก่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องจากพระองค์เป็นวังหน้าที่มีพระเกียรติยศเสมอพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ที่สองภายหลังจึงใช้เป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศสำหรับพระมหาอุปราช และก็สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ปัจจุบันแสดงณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ก็ในภาพนะครับก็จะมีกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ ผู้ทรงเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าคุณจอมมารดาเอมเมื่อวันพฤหัสบดีแรมสองข้ามเดือนสิบ ตรงกับวันที่หกเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อแรกประสูติพระองค์ก็มีพระอิสริยยศที่หม่อมเจ้า โดยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระนามว่าจอร์จวอชิงตัน ตามชื่อของจอร์จวอชิงตัน อดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนแรก คนทั่วไปออกพระนามว่ายอด ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระนามให้ใหม่ว่า พระองค์เจ้ายอดยิ่งยศ บวรราโชรสรัตนราชกุมาร และได้รับการสถาปนาเป็นพระองค์เจ้าต่างกรมที่กรมหมื่นบวรวิชัยชาญ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ และก็ได้รับพระราชทานอุปราชาภิเษกเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับ เมื่อปลายรัชสมัยนะครับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนที่จะสวรรคตหนึ่งวัน ก็ได้มีการประชุมพระญาติวงศ์และก็ขุนนาง ที่ประชุมจึงตกลงที่จะแต่งตั้งกรมหมื่นบวรวิชัยชาญ เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ตามคำเสนอของพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงเทเวศวชรินทร์ โดยเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อมา ขณะนั้นก็มีพระชนมพรรษาเพียงแค่สิบห้าพรรษา บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์จึงอัญเชิญกรมหมื่นบวรวิชัยชาญ พระราชโอรสในสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นทรงดำรงตำแหน่งวังหน้า นับเป็นวังหน้าพระองค์ที่หกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์